วิเคราะห์ฟุตบอลประจำวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับผมเจมส์เต็มข้อ สำหรับวันนี้ครับวันเสาร์ฟุตบอลค่อนข้างเยอะ แล้วก็เป็นโค้งสุดท้ายของฟุตบอลลีกแล้ววันนี้จัดไปเลย สอง คลิปเน้นๆ ฉะนั้นไปเริ่มกันที่คู่แรกกันเลยครับ ทางด้านของฟูแล่มครับวันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแมนเชสเตอร์ซิตี้ลงสนาม หกโมงครึ่งเตะไวหน่อย เฮดเวย์ในการพบกัน ห้า เกมหลังเนี่ยเป็นแมนซิตี้เก็บชัยได้ ห้า เกมรวดเลย ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของเจ้าบ้านฟูแล่มเนี่ยชนะแค่ หนึ่ง เกม เสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งแมนซิตี้ต้องบอกว่าร้อนแรงมากๆ ชนะไป สี่ แล้วก็เสมอไป หนึ่ง ค่อนข้างที่จะฟันธงได้เลยครับว่าเกมนี้น่าจะเป็นเกมของฝั่งแมนซิตี้ที่บุกมาเอาชนะได้อีกนัด เนื่องจากฟอร์มของเขาเนี่ยกำลังร้อนแรงมากๆ ส่วนทางกับสวนทางกับฝั่งเจ้าบ้านอย่างฟูแล่มเนี่ยที่ไม่ชนะใครมา สาม เกมติดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าหรือเกมเยือนรวมไปถึงการพบกันนัดล่าสุดเนี่ยก็เป็นแมนซิตี้ที่เอาชนะไปได้ถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งเลย งานนี้ครับไม่ต้องคิดมากลุ้นแมนซิตี้บุกไปชนะให้ขาด ฉะนั้นคู่นี้ให้ไปที่แมนซิตี้ได้เลยครับ คู่ต่อมาครับลงสนามเวลา สามทุ่มตรงท็อตแนมฮอสเปอร์วันนี้เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบอร์ลี่ เฮดเวย์ในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นทางฝั่งของสเปอร์เนี่ยชนะไปได้ สี่ เกม และเป็นเบอร์ลี่ชนะไปได้ หนึ่ง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งสเปอร์ครับพวกเขาเอาชนะได้แค่เกมเดียวแล้วก็แพ้มา สี่ เกมติดแล้วสำหรับทางฝั่งของสเปอร์ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังครับของทางฝั่งเบอร์ลี่พวกเขาชนะได้แค่เกมเดียวเสมอ สอง แล้วก็แพ้ไป สอง เกม เกมนี้ครับเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทางฝั่งของสเปอร์ที่จะเปิดบ้านเก็บ สาม คะแนนเพื่อลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปฤดูกาลหน้าอีกทั้งผู้มาเยือนอย่างเบอร์ลี่เนี่ยชั่วโมงนี้ก็ว่ากันว่าตามฟอร์มก็ไม่ได้ดีสักเท่าไหร่แล้วก็มีโอกาสตกชั้นค่อนข้างสวน มากโดยถึงแม้ว่าทางฝั่งสเปอร์เนี่ยจะไม่ชนะใครมา สี่ เกมติดก็แล้วก็ตาม แต่นั่นเป็นปัญหาที่เขาเจอกับทีมใหญ่ๆ อย่างนิวคาสเซิล อาร์เซนอล ลิเวอร์พูล แล้วก็เชลซี นัดนี้ครับว่ากันตามตรงเนี่ยทางฝั่งของสเปอร์เหนือกว่าทุกอย่าง ฉะนั้นวันนี้ครับให้ไปสเปอร์แบบไม่ต้องคิดมากเลย และคู่สุดท้ายครับยังอยู่ที่พรีเมียร์ลีกลงสนามเวลา สามทุ่มตรงทางด้านของนิวคาสเซิลวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของไบรตัน เฮดเวย์ในการพบกัน ห้า เกมหลังเป็นทางฝั่งนิวคาสเซิลชนะได้ สาม เกม เสมอไป หนึ่ง เกม และเป็นไบรตันชนะไปได้ หนึ่ง เกม ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของนิวคาสเซิลครับชนะไปได้ถึง สี่ เกม และแพ้แค่เกมเดียว ส่วนฟอร์ม ห้า เกมหลังของทางฝั่งไบรตันพวกเขาชนะได้แค่ หนึ่ง เสมอ หนึ่ง แล้วก็แพ้ไปถึง สาม เกม บอกเลยครับสภาพของทีมเยือนไบรตันนะเวลานี้ไม่น่าเชียร์อย่างแรงแม้ว่านัดล่าสุดจะเปิดบ้านเอาชนะแอสตันวิลล่ามาได้แบบหักปากกาเซียนก็จริงครับแต่ว่าพวกเขานั้นก็ไม่ชนะใครมาหกเกมติดแล้วอย่างที่บอกเนาะนอกจากนี้ยังเสียขุมกำลังมากมายเกินไปแล้วก็ส่งผลกระทบต่อการเล่นรูปแบบทีมและทุกอย่างสภาพร่างกายส่วนทางกับทางฝั่งของนิวคาสเซิลครับที่เหมือนปลุกชีพขึ้นมาอีกครั้งจากหลุมครับหลังจากคว้าชัยห้าเกมจากเจ็ดเกมหลังแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวและผลิตสกอร์พร้อมกันถล่มทลายถึงสิบเก้าประตูเรียกได้ว่าเกมรุกเนี่ยไม่น้อยหน้า top four ของพรีเมียร์ลีกเลยแม้แต่นิดเดียวแล้วนี้ต้องบอกว่าเล่นในเซนต์เจมส์ปาร์คด้วยการันตีสามแต้มแน่นอนฉะนั้นวันนี้ครับไม่ต้องคิดเยอะไปที่นิวคาสเซิลได้เลยครับ สรุปสามคู่ที่ชื่นชอบวันนี้ครับแมนซิตี้สเปอร์แล้วก็นิวคาสเซิลก่อนจะจากกันไปครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยส่วนใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กันด้วยสำหรับใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่ม วี ไอ พี ทางเข้าเจมเต็มข้อเนี่ยทางเข้าอยู่ใต้คอมเมนต์เลยสำหรับวันนี้ขอให้ทุกคนโชคดีครับและพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ